ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีและคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธานสิ่งใดก็ตามที่หมู่เหล่าเราท่านทั้งหลายภาคทิพย์ภาคหยาบ ได้เคยมีส่วนร่วมกันมานะในการปฏิสัมพันธ์ นะด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหลายนะการหักหลังการทรยศคิดคดใดๆก็ตามนะการลอบวางยาการลอบปลงพระชนทั้งหลายนะความฮึกเหิมอหังการในตำแหน่งอำนาจหน้าที่ใดๆก็ตามนะการฉ้อฉลคดโกงการ โกหกหลอกลวงซึ่งกันและกันทั้งหมดทั้งสิ้น ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างก็ตามทีนะการ ลอบปลงพระชนนะองค์พระมหากษัตริย์นะแล้วก็ประทุษร้ายนะต่อเหล่าราชวงศ์ใดๆก็ตามนะสิ่งใดก็ตามที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมา ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหลายนะจนกลายเป็นความพยาบาทอาฆาตแค้นความผูกใจเจ็บการจองเวรจองกรรมก็ตามทีนะการเข็นฆ่าประหัตประหาร นะการ ประหารชีวิตทั้งหลายนะจนตาย ตกล่วงลงสู่อบายภูมิใดๆก็ตามสิ่งใดก็ตามที่เคยมี ต่อวัดวาศาสนานะในการ ศึกพระสงฆ์องค์เจ้าใดๆก็ตามนะเพื่อไปใช้งานใช้แรงงานทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล นะสิ่งใดก็ตามที่ไม่เหมาะไม่ควรกับพระศาสนามานะการแบ่งแยกทิศเป็นทิฏฐิอคติต่อศาสนาทั้งหมดทั้งสิ้นสิ่งใดก็ตามที่ยังเป็นการปิดกั้นปิดบัง ความคลี่คลายสว่างไสวร่วมกันและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้น น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวล ของหมู่เหล่าจิตยานภาคทิพย์ทั้งหลายนะที่ถูกประหารลงในสมัยพระเพทราชานะหรือว่าพระสมเด็จพระนารายณ์ก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้นนะพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโส และให้มีส่วนนะในการถวายมหาสังฆทานของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายผ้าไตรจีวรพุทธรูปนะแล้วก็ภัตตาหารอาหารแห้งอาหาร ข้าวหวานใดๆก็ตามนะการถวายหยูกยาคีลานเภสัชทั้งหลายปัจจัยทั้งหลายที่ใช้ในการโปรดสรรพสัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นนะพึงมีส่วนนะใน ทุกๆมหาสังฆทานนะมีส่วนในการโปรดสัตว์ มีส่วนในที่วาสนาบารมีนะการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายที่เคยมีมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และที่ จะมีต่อไปในอนาคตก็ตามพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โส โสโสโส